ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตในระบบสาธารณสุข 59 จังหวัดกำลังต้องการแพทย์อย่างเร่งด่วน แต่ทำไมถึงขาดแคลนแพทย์ขนาดนี้ มีอะไรที่เราควรรู้ วิกฤตสีแดงใน 12 จังหวัด จากข้อมูลที่เปิดเผยพบว่ามี 59 จังหวัดที่กำลังต้องการแพทย์ ในโรงพยาบาลชุมชน รพช.ซึ่งขาดแคลนจำนวน 661 คน และ 12 จังหวัดอยู่ในภาวะวิกฤตสีแดงหมายถึงขาดแพทย์มากกว่า 40% ของเกณฑ์ขั้นต่ำรบสรบทขาดแพทย์เฉพาะทาง ในเวลาเดียวกันยังพบว่า 52 แห่งของโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลทั่วไป รบสรบท ก็กำลังต้องการแพทย์เฉพาะทางใน 6 สาขา ซึ่งรวมกันมีจำนวนที่ขาดแคลน 185 คน กระทรวงสาธารณสุขเตรียมแก้ไข กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ไม่นิ่งนอน พร้อมเตรียมแนวทางแก้ไขปัญหา4ด้านคือการเพิ่มบุคลากรแพทย์ในพื้นที่ที่ขาดแคลน โดยจะมีการจัดสรรแพทย์เพิ่มพูนทักษะ และการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับแพทย์ในพื้นที่สีแดงรวมมูลค่า 98 ล้านบาท การปรับปรุงสิทธิประโยชน์และกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีแนวทางในการเพิ่มสิทธิประโยชน์ ให้แก่แพทย์ที่เคยใช้ทุนในพื้นที่สีแดงหรือสีส้มรวมถึงการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยให้กระบวนการจัดสรรแพทย์เป็นไปอย่างราบรื่นและเป็นธรรม แนวโน้มในการแก้ไข กระทรวงสาธารณสุข เตรียมประกาศนโยบายต่างๆ ในเร็วๆนี้ ซึ่งจะช่วยในการแก้ไขปัญหาการกระจายตัวของบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในเรื่องของการเพิ่มค่าตอบแทนและการปรับปรุงสิทธิประโยชน์ ซึ่งคาดว่าจะช่วยให้บุคลากรมีแรงจูงใจในการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ต้องการ แต่ทำไมถึงขาดแพทย์ ปัญหาการขาดแคลนแพทย์นี้อาจมาจากหลายสาเหตุ เช่น การจำแนกแพทย์ไปยังพื้นที่ที่มีสิทธิประโยชน์มากกว่าการขาดแคลนแพทย์เฉพาะทางในสาขาที่ต้องการหรือแม้กระทั่งการจัดสรรแพทย์ที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการความร่วมมือจากหลายฝ่ายในการแก้ไข และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนไม่เห็น กระทรวงสาธารณสุขไม่เพียงแต่เตรียมแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์ แต่ยังมีแนวทางในการปรับปรุงสิทธิประโยชน์และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการดึงดูด และรักษาบุคลากรทางการแพทย์ ให้อยู่กับระบบสาธารณสุขอย่างไรก็ตามการปรับปรุงกฎหมายอาจเป็นเรื่องที่สามารถเป็นแรงจูงใจ หรือกระตุ้นให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องการทำงานในพื้นที่ที่ต้องการหรือไม่ก็อาจเป็นเรื่องที่ยังคงเป็นปัญหาในระยะยาว คุณคิดว่าเรื่องนี้จะสามารถแก้ไขได้อย่างไร การขาดแคลนแพทย์เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และต้องการการร่วมมือจากหลายฝ่ายจากการเพิ่มบุคลากร และปรับปรุงสิทธิประโยชน์ จนถึงการปรับปรุงกฎหมายคุณคิดว่าแนวทางใดจะมีผลกระทบมากที่สุด หรือคุณมีแนวทางที่ดีกว่าที่จะช่วยให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มาร่วมกันแบ่งปันความคิดเห็น และเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์ในประเทศไทย